สวัสดีครับ Raisara นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไดอารี่ไม้ด่างของผมเนาะ อันนี้เป็นต้นอะโลคาเซีย หรือเขาเรียกเมาะป่าก้าลายนะด่าง ซึ่งต้นเนี้ยจริงๆผมเลี้ยงมาตั้งแต่กี่ปีนะ ประมาณ2ปี3ปีแล้วครับต้นแม่เขานะครับอันนี้เช็คลูกเขามานะต้นแม่เขาอยู่อีกที่นึงครับให้หลานเอาไปเลี้ยงเนาะ นี่เป็นลูกของเขานะซึ่งก็มาดูการเจริญเติบโตของเขาเนาะมันเป็นกลุ่มอะโลคาเซียเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นดินที่ใช้ทำมาเหมือนกันนะเป็นดิน ลูกรังมันก็เลยร่วนซุยครับผม ดีประมาณนี้ก็จะชอบชื้นนะแต่ไม่แฉะดูสังเกตได้นะครับว่าส่วนใหญ่ต้นไม้ของผมอ่ะมันจะดูชื้นๆนะ ชื้นๆแต่ดิน ดูชื้นๆนะไม่ถึงขนาดเปียกนะครับแต่ไม่แฉะ ก็จะชอบประมาณนี้เนาะแดดก็ชอบแสงลำไรกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะแต่สามารถไปเลี้ยงแดดร้อยได้นะ ต้นไม้เกือบทุกต้นไม่รู้เหมือนกันครับส่วนใหญ่ก็เลี้ยงแดดลอยได้มั้งตระกูลนี้นะครับ ใบเขียวๆเมาะป่าก้าลายอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกบอลอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เกือบได้เกือบหมดเลยนะโอเค ต้นนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า ต้นแรกของเขาคืออันไหน คืออันนี้นะ ผมแงะมาตอน มีอันนี้ใบที่หนึ่ง อันนี้ใบที่สองครับ เป็นใบนี้ใบที่สามเนี่ยผมแงะมาสามใบนะ ส่วนใบที่สี่นี่มาขึ้นของผมนะใบก็เลยค่อนข้าง สภาพโอเคเนาะที่สภาพโอเคเพราะว่าเขาปรับตัวกับสภาพอากาศที่เลี้ยงใหม่นะถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงต้นไม้สักต้นหนึ่งอ่ะแล้วเราย้ายที่ไปย้ายที่มาหรือเปลี่ยน การให้น้ำไปเปลี่ยนการให้น้ำมาครับไม้มันจะสะดุดเนาะอาจจะต้องปรับตัวใหม่เรื่อยๆนะครับอันนี้คือ สิ่งที่มันไม่ค่อยโอเคนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดให้แนะนำนะครับเลี้ยงต้นไม้ตรงไหนก็วางไว้ตรงนั้นเลยนะแค่เปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนแล้วนะ <laughs> การทิศรับแสงอะไรเปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมโอเค ต้นนี้ก็จะประมาณนี้แล้วต้นน้อยๆนะครับ รากมียัง รากยังไม่เห็น รากยังไม่เห็นนะ ผมน่าจะเยอะแล้วครับเพราะว่าใบใหม่มันมากลางของผมไปแล้วเนาะต้นนี้ก็โดนฝน ช่วงที่พายุเข้าก็โดนฝนเต็มๆเลยนะไม่ได้หลบนะอยู่ใต้สแลน ก็อยู่ได้นะแต่ว่าค่อนข้างทนเหมือนกันนะเพราะต้นแม่เขาอยู่กลางแดดกลางฝนนะผมก็เลยแค่มาแล้วก็มาเลี้ยง กลางแดดกลางฝนเหมือนกันเนาะแต่แดดอยู่ในสแลนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการของเขาในอีก1เดือนข้างหน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่ชอบดูต้นไม้อยากดูพัฒนาการของต้นไม้เนาะทุกๆ1เดือนนะก็ไปดูกันได้นะครับผม ยังไงเจอพบกันประมาณนี้แล้วกันเนาะพบกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ